ผมขออภิปรายนะครับในฐานะกรรมาธิการเสียงข้างน้อยที่สงวนความเห็นนะครับต่อการแก้ไขมาตราเจ็ดโดยการปรับปรุงมาตราสิบสามนะครับตามตามที่อยู่ในร่างนี้ที่มีการปรับปรุงกลายเป็น ประชามติแบบ Double Majority อย่างก่อนอื่นก็จะขอขอบคุณว่า เรื่องนี้ท่านแยกออกมาเฉพาะนะครับ เฉพาะเกี่ยวกับเรื่องรัฐธรรมนูญนะครับในส่วนอื่นเนี่ยถ้าเป็นการทำประชามติทั่วไปหรือกฎหมายทั่วไปเนี่ยท่านก็ใช้ตามร่างของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ส่งมานะครับอันนั้นจะเหมือนกัน หลักการตัวนี้ครับ ผม ยืนยันว่าผมไม่เห็นด้วยนะครับกับการเพิ่มหลักการใหม่นี้เข้ามานะครับเพราะถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงแก้ไขหัวใจสำคัญที่สุดนะครับของการแก้ไข ร่างพระราชบัญญัตินี้นะครับว่าในการออกเสียงประชามติเกี่ยวกับฉบับนี้ที่ส่งมา ผมจะขออนุญาตท่านประธานนะครับลำดับความว่า กว่าจะมาถึงร่างของสสนี่นะครับที่มาเนี่ย มันมีความเป็นมาอย่างไรมีความจำเป็นแค่ไหนแล้วมีการปรับปรุงร่างกันมาอย่างไรไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วเราก็ไปชี้เอาตามนั้นนะครับ เเรามีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาศึกษานะครับเกี่ยวกับการ เพื่อพิจารณาศึกษาแนวทางในการทำประชามติเพื่อแก้ไขความเห็นที่แตกต่างนะครับ กับเรื่องรัฐธรรมนูญราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งมีท่านภูมิธรรมเป็นประธานนะครับผมอยู่ในกรรมาธิการชุดนั้นด้วย กรรมาธิการชุดนั้นเนี่ยนะครับทวนกันอีกครั้งหนึ่งได้เสนอความเห็นไป ว่าเป็นไปตามนโยบายรัฐบาลก็คือจะจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับฉบับประชาชนเนี่ยขึ้นมานะครับก็คือให้มาจากประชาชนมีสสรนั่นแหละโดยสรุปนะครับ คณะกรรมาธิการศึกษาเนี่ยเสนอความเห็นไปยังครม.ว่าพรบออกเสียงประชามติที่ใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยเป็นอุปสรรค อย่างใหญ่หลวงในการที่จะผ่านได้นะครับ เพราะว่าไม่สามารถจะทำ double majority ได้ แน่ๆนะครับก็เลยเสนอความเห็นไปมีร่างประกบไปด้วยนะครับ ยกร่างเป็นตุ๊กตาไปด้วย ในครั้งนั้นนะครับทาง มติครม.ในวันที่ยี่สิบสามเมษายนเนี่ยเห็นชอบกับความเห็นดังกล่าวคือเห็นชอบว่า ทำสามครั้งนะครับคำถามเป็นเว้นหมวดหนึ่งหมวดสองแล้วก็สามเนี่ยนะครับ ให้นะครับ ทาง เลขาก็คือสปนนะครับ ทางฝ่ายของสำนักปลัดนะครับไปร่วมกัน ทำ ยกร่างขึ้นมาทำกฎหมายฉบับนี้ใหม่ให้มีการแก้ไขเสียก่อนนะครับซึ่งในการไปดำเนินการตรงนั้นเนี่ยนะครับก็ได้ก็สรุปว่าอย่างนี้ครับ การออกเสียงประชามตินะครับให้ไปคุยกับนะครับครม.มีมติว่าให้ไปคุยกับพรรคการเมืองกับที่มีร่างอยู่ในสภานะครับ แล้วก็หรือที่กำลังจะเสนอความเห็นเข้ามาแก้ไขร่างให้ไปคุยกับพรรคการเมืองแล้วก็ไปจัดที่ผมเคยอธิบายไปแล้วว่าเชิญพรรคเพื่อไทยมานะครับมีอยู่สองร่างแล้วก็พรรคก้าวไกลมาคุยนะครับแล้วก็ได้ข้อสรุปตอนนั้นมีสองสองสองพรรค มีข้อสรุปว่าจะดำเนินการเนี่ยจัดทำนะครับเป็น ร่างนะครับ แก้ไขการออกเสียงประชามตินะครับเป็นอย่างนี้ครับ มติที่ตกลงมาเป็นร่างแรกของครม.ก็คือการออกเสียงที่จะถือว่าเป็นข้อยุติ ในการจัดทำประชามติ ให้ถือเสียงข้างมากของผู้มาออกเสียงโดยคะแนนเสียงข้างมาก ต้องมีจำนวนเสียงเกินกึ่งหนึ่งนะครับเกินกึ่งหนึ่งของผู้มาออกเสียงต้องสูงกว่าคะแนนเสียงในการแสดงความคิดเห็นในเรื่องที่จะทำประชามตินั้นหมายความว่าจากสองชั้นเนี่ยนะครับ กลายมาเป็น ชั้นบนไม่เอานะครับที่ต้องออกมาเกินกึ่งหนึ่งของผู้มีสิทธิ์ไม่เอาแต่ว่าในร่างของคณะรัฐมนตรีตอนนั้นเนี่ยนะครับที่ส่งเข้ามาเนี่ย คือให้ใช้ เสียงเกินกึ่งหนึ่งของผู้ออกมาใช้สิทธิ์ หมายถึงชั้นชั้นที่สองผมถือว่าเป็นชั้นครึ่งนะครับก็สรุปตามนั้นแล้วก็ส่งเข้ามา พิจารณาใน ใน สภาผู้แทนราษฎร ตอนนั้นเนี่ย ได้มีร่างอีกร่างหนึ่งเข้ามานะครับเป็นร่างของพรรคภูมิใจไทยนะครับหลักการเนี่ยนะครับ เอ่อเป็นไปตามร่างแรกของคณะรัฐมนตรีตอนนั้นก็คือว่าให้ มีชั้นบนด้วยก็คือว่าให้ออกมาเกินกึ่งหนึ่งของผู้มีสิทธิ์ แต่ข้างล่างเนี่ยนะครับ ไม่มีก็คือว่าใช้เสียงข้างมาก เฉยๆนะครับแล้วก็มากกว่าเสียงที่ไม่ลงคะแนนนี่เป็นร่างที่เป็นร่างที่สามนะครับก็เท่ากับว่ามีสามพรรคบวกกับร่างของครม.อีกร่างเป็นสี่ร่าง ก็มีการนำมาพิจารณากันนะครับ ในชั้นการพิจารณาของกรรมาธิการเนี่ยนะครับกรรมาธิการได้มีการพิจารณาแล้วอย่างหารือเรื่องนี้ยังมีนัยยะสำคัญตรงอื่นก็เป็นตัวเสริมตัวนี้เป็นหัวใจนะครับได้ข้อสรุปตามนี้ครับได้ข้อสรุปว่า เป็นมาตราสิบสามเนี่ยนะครับการออกเสียงที่จะถือว่ามีข้อยุติในเรื่องการทำประชามติให้สื่อเสียงข้างมากของผู้มาออกเสียงนะครับโดยคะแนนเสียงข้างมากต้องมีจำนวนเกินกึ่งหนึ่งของผู้ออกมาใช้เสียง และต้องสูงกว่าคะแนนเสียงที่ไม่แสดงความเห็นในการจัดทำประชามตินั้นก็คือร่างที่ส่งเข้ามาที่ท่านพิจารณานี่แหละนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะครับ มีการคุยกันเรื่อง ตามความเห็นของของก็คุยกับทางอีกพรรคหนึ่งว่า ไอ้ที่เกินกึ่งหนึ่งขอ drop ลงมาได้ไหมนะครับก็คุยกันว่า อาจจะทำเป็นนะครับเสนอกันมาว่าให้มีเกณฑ์ขั้นต่ำเพราะความเห็นเนี่ยคืออยากจะมีเกณฑ์ขั้นต่ำไม่ใช่ปล่อยลอยๆนะครับให้มีเกณฑ์ขั้นต่ำก็ มีการสงวนคำแปรยติผมเนี่ยสงวนกับเขาด้วยนะครับทั้งๆที่เป็นเลขานุการคณะกรรมาธิการนั่นแหละ คือเสนอความเห็นว่า บวกเข้าไปว่าผู้ที่ออกมาใช้สิทธิ์เนี่ยนะครับต้องมีเสียงไม่ต่ำกว่าหนึ่งในสี่ของผู้มีสิทธิ์ ออกเสียง คือเรายึดถือตามหลักเกณฑ์ที่ในในการสงวนคำแปรยตินั้นก็คือ เนื่องจากรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ เนี่ยใช้เสียงนะครับในการทำประชามติเนี่ยหนึ่งในห้า ดังนั้นเนี่ยตรงนี้หนึ่งในสี่คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งประมาณว่าสักสิบล้านได้สิบ สิบสองล้านโดยประมาณนะครับก็ก็มีการเสนอเป็นสงวนคำแปรยติในการประชุมของสภาชุดใหญ่ของสสเนี่ย ก็มีการสนับสนุนแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็มีมตินะครับฝ่ายที่สงวนคำแปรยติก็คิดว่าเอ่อก็ก็ไม่ได้เสนอเพื่อโหวตเพื่ออะไรนะครับตกลงว่าเป็นกลับมาเป็นนะครับยืนยันตามมาตรา สิบสาม การออกเสียงประชามติถือมีข้อยุติก็คือว่าใช้เสียงข้างมากของผู้มาออกเสียงนะครับโดยใช้เสียงข้างมากนั้นต้องมีจำนวนเกินกึ่ง หลักการนะครับก็คือว่า ออกมาใช้เสียงข้างมากธรรมดาตามร่างของ พรรคเพื่อไทยที่เสนอขึ้นมาตามที่ท่านกฤษได้พูดแล้วนะครับ ทีนี้ พอมาถึงตรงนี้ก็ส่งมาที่นี่ดังนั้นเนี่ยการที่ที่ประชุมแห่งนี้เนี่ยจะมีการกลับมติตรงนี้ถือว่ากระทบ หัวใจสำคัญในการทำกฎหมายฉบับนี้โดยมีเป้าประสงค์ก็เพื่อ เพื่อจะทำให้มีรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนขึ้นมาหลักการอยู่ตรงนี้ผมเองส่วนตัวเนี่ยไม่มีมาสักมาตราหนึ่งมีอยากจะให้มาจากประชาชนนะครับและแก้ไขได้ง่ายกว่านี้เท่านั้นเอง ท่านประธานที่เคารพครับ ผมพิจารณาโดยโดยโดย ติดตามเรื่องความเป็นไปนะครับ ผลของการลงมตินี้ของท่านเนี่ยนะครับถามว่าจะนำไปสู่อะไร ผม ไม่คิดว่าสามารถจะเอากลับมาคราวนั้นในการประชุมเนี่ยเราเอากลับมาได้ครั้งหนึ่งแล้วนะครับจากการสงวนคำแปรยตินะครับแต่ว่าครั้งนี้ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นไปได้ไหมนะครับแต่ว่า มันจะมีปัญหาตามมานะครับในกรณีที่ถ้าท่านเห็นว่าเห็นด้วยกับการปรับปรุงแก้ไขครั้งนี้ก็เท่ากับว่า ไม่เห็นชอบกับการแก้ไขนะครับของสภาผู้แทนราษฎรหมายถึงว่าไม่เห็นตามตรงนู้นมันก็กลายเป็นว่านะครับต้องกลับไปสภา ซึ่งผมเชื่อเหมือนกันเหมือนที่ผมเชื่อว่า น่าจะ น่าจะไม่ผ่านตรงนี้นะครับตามร่างเดิมและผมก็เชื่อว่ากลับไปสภาผู้แทนราษฎรก็ไม่ผ่านเพราะคราวนั้นมาเนี่ยเป็นเอกฉันท์นะครับสี่ร้อยกว่าสี่ร้อยแปดนะครับงดออกเสียงแค่สอง เชื่อว่าสภาผู้แทนราษฎรคงจะยืน ตามร่างของสภาผู้แทนราษฎรซึ่งในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ตรงนั้นสิ่งที่จะตามมาก็คือว่าต้องมีการตั้งคณะกรรมาธิการร่วมขึ้นมาตามรัฐธรรมนูญนะครับมาตราหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดเก้านะครับ ตามมาตราหนึ่งเจ็ดหนึ่ง หนึ่งสามเจ็ดนะครับ คือว่าให้มีการตั้งกรรมาธิการร่วมอย่างละสิบนะครับก็คือสภาผู้แทนราษฎรสิบแล้วสภานี้อีกสิบซึ่งท่านก็ต้องคงต้องเตรียมตัวแหละนะครับถ้าจะไปถึงจุดนั้น มีการพิจารณากันในในการตั้งกรรมาธิการร่วมถ้าตกลงกันไม่ได้ครับหมายถึงไม่มีข้อสรุปเนี่ยสภาก็ต้องตกลงกันยังไงแล้วซึ่งผมก็ไม่ทราบว่าจะจะจะคุยกันได้แค่ไหนเพียงไร แต่ก็ต้องส่งกลับไปยังแต่ละสภา ถ้าสภาใดสภาหนึ่งไม่เห็นด้วยเนี่ยนะครับ ร่างนี้จะถูกแขวนหกเดือน หนึ่งร้อยแปดสิบวัน หมายถึงว่าจะฟรีซเอาไว้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยทางสภาผู้แทนราษฎรอาจจะใช้อำนาจก็คือว่า ยืนตามร่างเดิมด้วยเสียงเกินกึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎรดังนั้นเนี่ยเขาสามารถกลับไปใช้ ร่างที่ส่งมาตอนต้นได้เลยนะครับโดยไม่ต้องผ่านวุฒิสภาอีกแล้วซึ่งผมไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาก็คือว่า ถ้าเป็นแบบนั้นนะครับ คำถามที่ตามมามันกระทบอะไรนะครับ มันกระทบกับรัฐธรรมนูญที่ จะเป็นของประชาชนคือเราแก้กฎหมายฉบับนี้ตอนส่วนแรกท่านเห็นไหมครับว่าเราอยากจะให้ไปทำประชามติพร้อมกับการเลือกตั้งอื่นๆได้เลือกตั้งใหญ่ซึ่งเราเล็งเอาการเลือกตั้งสจในวันที่สองกุมภาพันธ์ ทีนี้ถ้าไปอย่างนั้นเนี่ยนะครับ สรุปว่าไม่ทันแน่เพราะไม่ทันแน่เนี่ยหนึ่งค่าใช้จ่ายก็เพิ่มอันที่สองเราแก้กฎหมายประชาชนก็มองมาอันที่สามเนี่ย ถ้าหกเดือนติดถ้าสมมติจะไปถูกล็อกอยู่หกเดือนเนี่ย ผมเชื่อได้เลยผมคำนวณมาเป็นเป็นปีๆหลายปีแล้วเรื่องนี้ สรุปว่านะครับทำไม่ทันในรัฐสภาชุดนี้แน่นะครับเพราะถ้าหายไปอีกหกเดือนตอนนี้เรามีเวลาเหลือไม่ถึงสามปีแล้วเวลาที่เหลือทั้งทำทั้งทั้งหมดเนี่ย ทีนี้คำถามที่จะมีก็คือว่าถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยเกิดรออยู่แล้วขณะนี้ ใครจะเป็นผู้รับผิดชอบกับกรณีที่จะเกิดขึ้นก็คือรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนเกิดขึ้นไม่ได้ เป็นนโยบายรัฐบาลที่แล้วและก็เป็นนโยบายของรัฐบาลนี้ด้วยนะครับ ใช้เขียนคำว่าโดยรวดเร็วนะครับยังอยู่ในในนโยบายตรงนี้ ท่านประธานที่เคารพครับผมเนี่ยเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี ผมยังมีความหวังอยู่นะครับผมเลยจะเสนอความเห็น ต่อที่ประชุมนี้นะครับก็เข้าใจว่า ได้ยินไปถึงถึงสภาผู้แทนราษฎรด้วย ขณะนี้เนี่ยณขณะนี้เนี่ยแม้ว่าท่านจะยืน แล้วโหวต ตามที่แก้มานะครับโดยเสียงข้างมากเนี่ย แต่นะครับซึ่งมันจะต้องกลับไปสภาผู้แทนราษฎรซึ่งจะเห็นชอบตามคำแก้ไขเนี่ยของสภานี้หรือไม่ซึ่งผมเชื่อตอนนี้ว่าไม่นะครับไม่เห็นชอบก็ตั้งกรรมาธิการร่วมขึ้นมา คือ พิจารณาวันนี้ วันพุธที่เก้านี่ผมเรียงให้ดูเลยว่ามันยังมีเวลาอยู่นะ ไม่ใช่ไม่มีเลยนะครับถึงมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยวันพุธที่เก้าเนี่ยนะครับสภาจะต้องพิจารณา ที่ท่านแก้ไขไปเนี่ยนะครับ ไม่เห็นชอบตั้งกรรมาธิการร่วมตามที่ สภาเสนอมาจากสภาผู้แทนราษฎรสิบ สิบท่านนะครับ วันที่สิบห้าเนี่ยนะครับถ้าถ้าถ้าหมายถึงว่าถ้าเรายังจะจะหาทางออกทางนี้ วุฒิสภาตั้งกรรมาธิการร่วมตามจำนวนที่สภาผู้แทนราษฎรกำหนดก็คือสิบคนนะครับ แล้วก็วันพุธที่สิบหก ในเดือนนี้นะครับถึงวันพุธที่ยี่สิบสามเนี่ยกรรมาธิการร่วมกันอาจนะครับ นะครับพิจารณาร่วมกันเพื่อหาทางออกเรื่องนี้คือจับมือคุยกันเลยสองสภานะครับว่าจะหาทางออกกันอย่างไรใช้เวลา สิบหกถึงยี่สิบสามเท่านั้นเวลาที่มีนะครับมีการพิจารณาร่วมกันแล้วก็พฤหัสที่ยี่สิบสี่นะครับที่รออยู่เนี่ยนะครับกรรมาธิการร่วมกันส่งให้สองสภา แล้วนะครับ วันจันทร์ที่ยี่สิบแปดตุลาคมเนี่ยนี่เวลาที่ผมผมลองลองทำเวลาให้นะครับวุฒิสภาพิจารณาเห็นชอบตามร่างของคณะกรรมาธิการร่วมซึ่ง ถ้าจะตั้งขึ้นเนี่ยนะครับ วันที่สามสิบสภาผู้แทนราษฎรพิจารณาความเห็นชอบมันมันจะเรียงเป็นวันจันทร์แล้วก็วันพุธนะครับ ของกรรมาธิการร่วมนะครับ ก็สามสิบ วันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยดำเนินการตามมาตราแปดสิบเอ็ดของรัฐธรรมนูญได้เลยแสดงว่าทัน ในสภาชุดนี้ หมายถึงว่าก่อนที่จะปิดสมัยประชุมแต่ถ้าเลยตรงนั้นไปเนี่ยไม่ทันแล้ว นะครับไม่ว่าจะเป็นกี่วันก็ตามมันจะไม่พอดีกับจังหวะของวันที่สองกุมภาที่กำหนดไว้มันจะไหลเลยไปยิ่งถ้าหกเดือนก็ไม่ต้องไปพูดนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับ หากหากสภาใดนะครับ มีปัญหาก็จะถูกยับยั้งไว้เมื่อร้อยแปดสิบวันผมตั้งความหวังไว้นะครับไหนๆท่านก็มาถึงตรงนี้แล้วผม จริงๆแล้วเห็นด้วยว่าอยากจะให้ท่านยืนตามร่างของ ที่ส่งมาจากสภาผู้แทนราษฎรไม่งั้นเนี่ยมันจะสุ่มเสี่ยงกับจะถูกโทษว่าคล้ายๆว่ารั้งรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนไว้นะครับนี่นี่ท่านต้องรับตรงนี้ด้วยแต่ถ้าหากว่าเป็นอย่างนั้นก็ผมก็เสนอว่า สเกดูนะครับหรือว่าวันเวลาที่ผมได้ชี้ไปยังมีโอกาสแต่ว่าทุกวันต้องเป๊ะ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 ตามนี้พลาดไปแม้แต่วันเดียวก็ไม่ได้ซึ่งจะยุ่งยากมากนะครับแต่ว่า ผมเนี่ยคือเหมือนกับว่า ถ้ายังไม่จบสิ้นก็ยังมีความหวังอยู่เสมอ เพราะผมทำเรื่องนี้มา ยี่สิบกว่าปีแล้วเรื่องจะแก้รัฐธรรมนูญให้เป็นฉบับประชาชน ผมก็ทำของผมต่อไปมีความหวังต่อไปก็กราบเรียนท่านที่เคารพนะครับทั้งทั้งสภานี้ให้ช่วยกันพิจารณาว่าประเด็นปัญหาไม่ได้อยู่ที่ใครอยู่ที่พรรคไหนอยู่ที่อะไรอยู่ที่เราจะมีรัฐธรรมนูญที่เป็นของประชาชนได้ไหม ในยุคสมัยของเรา ภาระตรงนี้จะเป็นเรื่องที่สำคัญมากซึ่งเรื่องอื่นนี่เป็นประเด็นเรื่องข้อกฎหมายทั้งนั้นแต่ประเด็นตรงนี้ ที่ท่านต้องพิจารณานะครับก็กราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพครับกราบขอบคุณครับ